สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการต้นกล้าBELEAF นะครับ วันนี้เนี่ย คุณโด่งพาผมมาที่แบบนี้เนี่ยจะไปพบกับผู้บ่มเพาะแบบไหนเนี่ย
ดูจากสภาพสถานที่แล้วลองเดา
มันจะต้องเป็นโรงงานอะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่เดาจากตรงนี้ที่ปทุมใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้อง ถ้าปทุมนี่ต้องเป็นโรงสีแน่ๆเลยเนี่ย โอ้
คือว่า
โกดังใหญ่ขนาดนี้
อ่าเราออกมาชานเมืองขนาดนี้แต่ว่าธุรกิจอยู่ในเมือง
ใช่ไหม ครับ อือฮะ
อ่า
เป็นแบบไหน
เขา เป็นธุรกิจที่ฟังชื่อแล้วก็ยังไม่รู้ว่าทำอะไร
อ้าวจริงเหรอ
ฟังชื่อบริษัทก็ยังงงอยู่ดีเพราะฉะนั้นยังไม่บอกดีกว่าชื่ออ่ะ
เออ อ้าว
อ่าแต่ว่าเป็นธุรกิจที่สร้างความต่าง
ครับ
อืม
อืม
คือตลาดเขาชอบยังไง คนนี้ก็ไปหาตรงเล็กๆเนี่ยอ่า
อ๋อ
จุดเล็กๆ แต่มีคนชอบ
อ๋อ
แล้วเขาก็ตั้งใจทำงานนี้ให้ดีที่สุดจนกระทั่งเข้าตา
อ๋อ
อืม
คือหาหาจุดยืนของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
หาความต่างของตัวเอง
ใช่
อืมเดาไปก็ลำบากนะ ผมว่าคุณโด่งพาไปพบกับผู้บ่มเพาะกันเลยดีกว่า
ไปดูดีกว่า เชิญค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่สังแห่งโต๊ะกลมแล้วนะครับ
ค่ะ คุณธีรวัฒน์อนุวัฒน์อุดมนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมวันนี้เราบุกมาถึงออฟฟิศโต๊ะกลมเลย
ะ พี่สัง เริ่มเลยอืม ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องถามชื่อก่อนว่าทำไมถึงชื่อโต๊ะกลมอะคะ
<laughs> อ๋อเออ ตอนเริ่มต้นบริษัทเราเราไม่คิดว่าจะเป็นบริษัทเลยตอนแรกเลยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะเราไปรับจ้างทำงานผลิตรายการทีวี
ค่ะ
อ่า
คืออย่างตัวผมเป็นเป็นเคยทำมาก่อนแล้วก่อนที่จะทำโต๊ะกลมทำมามาก่อนแล้วประมาณห้าหกปี
ครับ
ผลิตรายการทีวีมาก่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็ผลิตรายการทีวีมาก่อนเคยเล่นในรายการทีวีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ด้วย
เมื่อก่อนใช้ชื่อว่าร้อยแปดมงกุฎอยู่ในของพี่วิทยวัฒน์ตอนตีสิบ
อ๋อผมเคยดูผม
แล้วก็
อืมเป็น
เคยดู
เออ
ช่วงใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับแล้วผมก็แยกตัวไปทำรายการทีวีเอง
ค่ะ
ครับ
อ่าชื่อร้อยแปดมงกุฎในช่องเจ็ดเคยทำเองเคยรู้กระบวนการทำทีวีมาแล้วแต่ก็ไม่เก่งนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ได้ทำเป็นอาชีพอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็พอรายการเลิกก็ไปว่างก็เลยไปที่คณะไปดูน้องๆเขา
เออ
ครับ
ทำละครอะไรเงี้ยก็รู้จักกับน้องๆโต๊ะกลมปัจจุบันนี้
อืม
ครับ
ที่ที่เหลืออยู่ที่สองคนแต่เมื่อก่อนมีอยู่สามสี่คน
ค่ะ
สี่ห้าคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
ก็คือยกทีมกันมา
อ๋อ
ก็ชวนเขามาแต่ไม่เปิดเป็นบริษัทก็ไปรับงานทำ
ทีมที่สนิทกัน ค่ะ
ทำกันมาเรื่อย
ทีวี
ๆ
แล้วก็พอรับงานเขาก็ต้องมีการจ่ายตังค์อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เลยต้องแบบต้องเปิดเป็นบริษัทขึ้นมา
ต้องต้องจดทะเบียนบริษัทขึ้นมา
อ๋อเพราะรูปแบบ
แล้วน้องก็ตั้งชื่อ
ค่ะ
ผม
ว่า
ครับ
ไม่ได้ตั้งเลยโต๊ะกลมเป็นน้องๆ
โต๊ะกลม อืม
อ๋
ตั้ง
อืม เหมือนประชุมโต๊ะกลมกัน
อ
อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่เวลานั่งคุยกันส่วนมากชอบไปนั่งคุยร้านกาแฟร้าน
ครับ
อืม
ร้านนมสมัยก่อนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
มันก็จะเป็นโต๊ะกลมที่กินกาแฟกินนมอะ
ค่ะ อืม อืม
อ๋อ เกิดจากตรงนั้น
อ
ตรงนั้นบอกเวลานั่งคุยกันทุกครั้งคิดบทคิดละครหรือคิดตลกอะไรก็ต้องมานั่งตรงโต๊ะกลมตรงนั้นน่ะ
ืม เออ ค่ะ อืมโต๊ะกลมอืมค่ะ
ก็เลยใช้ชื่อโต๊ะกลม
เท่าที่ดูจุดเริ่มต้นเนี่ย เริ่มจากพี่น้องในสถาปัตย์
อืม
ใช่ครับ
แสดงว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม
อ่า
มีทุนเยอะไหมครับ?
ไม่มีทุนเท่าไหร่แต่ว่ารายการแรกตอนเริ่มเนี่ยบังเอิญเราได้ผู้ใหญ่ที่ใจดีคือพี่พี่งัดนะฮะพี่งัดสุพลวิเชียรฉาย
ตอนเริ่ม <chuckles> อ๋อ ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเด็กๆส่วนที่ต้องไปไม่รู้จักก็แหละแต่แกเป็นคนเก่งคนในวงการ
ครับ
แกเป็นคนทำละครเวทีทำอะไร
อืม
ครับ
พวกนี้เป็นผู้กำกับการแสดงทำละคร
ค่ะ
ครับ
ดีๆเยอะแยะเลย
ครับ
อืม
เออแล้วแกไปแกไปอยู่ช่องสาม
ค่ะ
แล้วแกก็เอ็นดูพวกพวกผมนะฮะ
ครับ อ
ค่ะ
แล้วก็ให้ทำรายการ
ืม
อ
ครับ
ก็คือทำในไอทีวีเบอร์นี่แหละ
ืม
อ๋
อืม
ทำรายการทีวีทำงานโก้เกมสองอันเนี้ย
อ ครับ
ค่ะ
ทีวีเบอร์นี่คนด่าเละเลยนะ
อ้าว
ด่าเละเลยรายการอะไรก็ไม่รู้ดูไม่รู้เรื่องอะว่างั้นเถอะ
อืม อืม อืมค่ะ
แต่คนชอบจะชอบมากเพราะมันมันใหม่มาก
อ
ครับ
มันมัน
๋อคือมันมีกลุ่มที่แบบชอบ
มันใหม่มากแล้วมันเกลียดก็เกลียดเลยใหม่มาก
อืม อ๋อ
เออ
วิธีการทำทีวีของของพวกของ
ครับ
อือฮึ
พวกผมมันไม่มันไม่มีโจทย์อ่ะมันทำด้วยความชอบซึ่งมันผิดนะ
ค่ะ อืม
อืม
ตอนแรกๆอ่ะ
อืม
ครับ
ทำด้วยความชอบ
อืม
หรืออยากทำอย่างเงี้ยจะดูเปล่าก็ไม่รู้อยากอยากทำอย่างเงี้ย
ครับ
เออก็คือลองไปลองออก
อ๋อ
ใช่
ฉายดูอืม
เอาแล้วก็ก็เราไม่ได้จ่ายตังค์นี่เราไม่ได้เป็น
ครับ
ค่ะ
เจ้าของช่องนี่
เออ
<chuckles> อ๋อ
เขาจ้างเราแล้วตอนเขาจ้างเราเราก็ได้ตังค์เป็นทุนตอนที่ถามว่ามีทุนหรือเปล่าก็คือ
ครับ
เออก็คือทุน
สองรายการเนี้ย
อ๋อครับ
จากช่อง
มันก็ได้ทุนจากการทำรายการสองอันเนี้ย
ค่ะ
ครับ
มีเงินแล้วแล้วก็
อืม
อ๋
เลยเปิดบริษัทได้
อืม อืม อ
อครับ
หืลังจากที่ทำในรายการพีวีเบอร์ก็เวิร์กพอยต์พี่จิก
ม
ครับ
พี่จิกเขาเห็น
ค่ะ
อื
พี่จิกประภาสฮะเขาก็เห็นเขาก็เลยมา
ม
ค่ะ
ชวนก็จะอยู่เวิร์กพอยต์ถึงทุกวันนี้
อ๋อตรงนั้นเป็นจุดเริ่มที่เวิร์คพอยท์เข้ามา
อ๋อ
ใช่ครับ
เปิด เปิดไปประมาณกี่ปีครับตอนนั้น?
ตอนนี้ตอนนี้โต๊ะกลมสิบสิบปีครับตอนนั้นเปิดไปประมาณสามปี
อา
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
สามปีแล้วพี่จิกก็มาชวนแล้วก็อยู่เวิร์กพอยต์ครับ
ครับ อ๋อ
อืม ก็คือเหมือนเป็นหน่วยงานหนึ่งในเวิร์คพอยท์แล้วคราวนี้
เป็นบริษัทลูกอะฮะหุ้นกับ
อ๋อ
Workpoint แล้วก็
ครับ
เข้าใจ
แล้วก็บริษัทลูกเขามีหลายอันอยู่สี่ห้า
อื
บริษัทที่เวิร์กพอยต์
มค่ะ อืม แล้วงานปัจจุบันยังมีรายการทีวี แล้วมีประเภทอื่นอีกไหมคะ?
ก็มีละครเวทีเรื่องแรกชื่อเรื่องชายกลางนะฮะ
อื
เอาละครถาปัดที่น้องๆในในโต๊ะกลมเคยทำเอามาดัดแปลงเป็นละครให้เก็บตังค์คนซึ่งให้คุณโน้ตอุดมเล่น
ม ค่ะ อืม
ครับ
อ๋ออุ๊ยขำเลยอะ
น้องเบนเล่น
เออ
พูดชื่อก็ขำแล้ว
อาหนิงนิรุตตลกมากฮะเลยเรื่องนี้ตลกแล้วก็
<chuckles>
อืม
ทำก็มีเรื่องเลขไขฝันนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อืม
ไม่ใครฝันไม่เอาเพลงเฉลียงมาร้อยเป็นเรื่อง
อ๋
เออ
อันนี้อันนี้ก็ดี
อ
อันนี้แสดงว่าพี่จิ๊ก
ฮะ อันนี้ดีมาก
เออ
ตอนนี้ดีมากเสียดายถ้าใครไม่ได้ดูนะฮะ
เออ เหรอ
คือเราพยายามทำแต่ของที่ดีฮะเราไม่เราจริงๆตั้งแต่แรกเรา
เออ ค่ะ
ไม่รู้เป็นอะไรเป็นสันดานแล้วกัน คือเป็นสันดานที่เราอายที่เราจะต้องบอกว่าเอ้ยอันเนี้ย
<chuckles> ที่จะของไม่ดีออกไปได้ยังไงใช่ไหมคะ?
อันนี้เราทำอีเราอายเราไม่อยากทำอย่างนั้นเราไม่
<laughs> อ
เออ
อยากจะ
า
ไม่อยากจะบอกว่าเราปิดหน้าแล้วอันนี้นี่ผมทำผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นผมอยากจะบอกอย่างนี้เลยอันนี้
เออ อื ม
อืม
ผมทำชายกลางผมทำเลขขาย
ๆอืม อืม
ครับ
ฝัน
อืม
ผมทำทีวีเบอร์ผมทำแวนโก๊ะเกมผม
อา
อืม
ทำคดีสีชมพู
อืม
ครับ
อืม
ผมพูดกับคนได้แบบโดยผมไม่อายอ่ะ
อ
อ๋
นี่คือนี่คือ
า
อ
ปรัชญาของโต๊ะกลมนะตั้งแต่ทำงาน
เออ ค่ะ
อ๋อ
มา
อืมทำแล้วไม่
ครับ
ไม่
อายนะ
อา
อายไม่อายผมไม่อายผมผมบอกได้ทุกอันผมทำอะไร
<chuckles> ค่ะ อืม
ครับ
ผมบอกได้หมดอันนี้ผมอันนี้ผมทำผมไม่อาย
อืม ค่ะ
อืม
โอ้เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอ้
มันเหมือน คนขี่ซุงแล้วมีล้อ
ถ่ายว่าเป็นรถแข่งนะครับพี่เอ๋
อ่ารถแข่งข้ามสะพานมาเมื่อสักครู่
พี่เอ๋ตอบเป็นรถแข่งนะครับข้ามสะพานมาเมื่อสักครู่น้องนาฏครับ
ครับ
น้องนาฏวาดภาพอะไรครับดังๆ
จักรยานครับ
ตอนที่ผมทำโต๊ะกลมผมไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงนะ
อืม
ผมไม่คิดว่ามันจะรวยนะ คิดว่ากูจะทำอันเนี้ยให้มันดีที่สุดอะ
เออ
อืมอืม
ครับ
แค่นั้นแหละ
ค่ะ
แล้วคนก็มาเห็นเองว่ามันดี
อืม อืม
คือถ้าเราไม่ตั้งใจทำสิ่งนี้ขึ้นมา
ครับ
อืม
เขาก็ไม่เห็นคือว่าเราชอบก่อนนะคือต้อง
ครับ
ค่ะ
ชอบสิ่งที่เราทำ
ค่ะ พี่สังแล้วตอนนี้รูปแบบการทำงานมันเปลี่ยน แต่เดิมมีแบบสปอนเซอร์มา
อา
ตอนนี้ต้องหาเองทำเองอ่ะมันวิธีการทำงานจะต่าง
ครับ
คือเราไม่ค่อยขายสปอนเซอร์เองอยู่แล้วตอนเริ่มเรารับจ้างผลิตอย่างเดียว
กันไหมคะ อืม อ๋อค่ะ อ๋อ
นอกจากตอนนี้ก่อนนี้เป็นโต๊ะกลมที่พี่บอกที่ทำร้อยแปดมงกุฎรายการที่
อืม ค่ะ
ครับ
ขายเองอันนั้นขาย
อืม
อ๋
เอง
อ๋
อันนั้นรายได้ดี
อ
อ
กว่าเยอะในการขายเองถ้ามัน
อ้าว
<laughs> เอา
ขาย
แย่แล้ว
เหรอครับ
ได้นะ
แย่แล้ว
ถ้ามันขายได้นะ
เหรอคะ
อ๋อ
แต่ถ้ามันขายไม่ได้มันแป๊บเดียวมันก็จะเลิกไปเลยพอเรามาอยู่เวิร์กพอยต์ก็
ไปด้วยอืม
ครับ
มันก็เขาเขาเขาก็มีฝ่ายขายของเขาว่าเราก็แบบเราก็ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวเราก็ทำประมาณนึง
ครับ
อืม
นะส่วนมากเราไม่ค่อยทำให้เวิร์กพอยต์นะฮะตอนแรกๆเราก็ไป
อืม อืม
อืม
ทำให้คนอื่นทำอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เหรอคะพี่ อื
<laughs>
เอ่อตอนนี้ตอนเขามีช่องเราถึงกลับมาทำให้เขาเยอะ
ม อ๋
อื
ตอนนี้เขามีช่อง
มครับ
อ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อืม แล้วอย่างงี้เรา
อืม
เวลาเราออกไปทำให้คนอื่นแล้วเราคิดราคายังไงอะครับในการ
ก็คิดราคา ประมาณไม่มันก็ประมาณหนึ่งที่ที่เราอยากได้ฮะ
อืม อืม
อืม
คิดว่าอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ต้นทุนต้นอะไรอืม
ครับอื
เออ
มแต่เวิร์กพอยต์เขาไม่ได้แบบกำหนดมาต้องอย่างนู้นอย่างนี้
ไม่มาบอก ไม่บอกไม่บอก
อ๋อ
ถ้าจะเรียกเรียกเป็นแบบของ
เออ
ไม่มีที่ติเลยราคาสูงหน่อยไม่ว่าหรือว่าของมาตรฐานคุ้มค่าหรือจะนิยามว่าไงพี่
เราไม่รู้ว่ามันจะเราไม่เคยบอกว่าเราจะทำงานแล้วดีเลยอ่ะ
อืม
อ่า
เออเราแค่บอกว่า เราก็จะทำเต็มที่อะราคาเนี้ยถ้า
ครับ
อืม
รับได้เขาก็เขาก็จ้างไม่ได้ก็
อื
ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
ม ค่ะ
เวิร์กพอยต์เขาช่วยขายไหมฮะ
ช่วยแต่ไม่เท่ากับที่ขายรายการตัวเอง
อื
อ๋อ
เวลาเขาขายเขาก็ต้องเน้นรายการของ
ม
Workpoint ก่อนอะไรเงี้ย
อืมรูปแบบด้วยอะไร
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วเขาก็แก้ไขเรายากเพราะเราก็เป็นเหมือนกับเราไม่ได้เป็นทีมงานเขาโดยตรงอะไรเงี้ย
ด้วยอืม อืม
เออ
เออ
อืม
ต้องบิว
แต่ตอนนี้เราที่ทำกับ
อืม
ครับ
ช่อง Workpoint Digital ที วี เนี่ยก็เริ่มปรับตัวให้เข้าหากันมากขึ้นอะไรเงี้ยกับทีมขายอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ทีมทำงานนี่ทำหน้าที่อะไรกันบ้างคะ
เออ
process
เออ
มีแบบคนนอกช่วยด้วยไหมหรือว่า
มีมีฮะแต่มีที่สำคัญสุดคือคุณเอกว่าเขาไม่มานะฮะ
อ๋อ
อ่า
เขาทำงานเยอะสุดในออฟฟิศนะ
จะสัมภาษณ์ซะหน่อย อ๋อค่ะ
คุณเอกเป็นคนทำงานคือไม่มีเอกก็เลิกปิดบริษัท
ปิดเลย
โอ้โห
ครับเอกที่ทำงานหนักที่สุดเป็นโปรดิวเซอร์
อืมอืม
อ๋อ
แล้วก็รู้ทุกเรื่องเป็นสถาปัตย์เหมือนกันนะครับ
ถาปัด อืม อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็มีน้องโจ้ที่เป็นเป็นผู้กำกับเป็นคนทำด้านด้านครีเอทีฟของของ
อืม
ละครของเอกเกมวิทยาอะไรพวกนี้ละครของรายการ
ค่ะ
แล้วก็มีจ้างจ้างน้องๆฟรีแลนซ์ที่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 เก่งๆมาช่วยทำด้วย
อืม อ๋อเข้ามาช่วย
ผมชื่อเอกนะครับชยานันท์เทพวนินทร์กรนะครับ ทำหน้าที่เป็นรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทโต๊ะกลมโทรทัศน์นะครับหน้าที่หลักๆเน้นหนักทางด้านงาน Produce นะครับส่วนงาน Creative นี่เราดูครอบคลุมร่วมกันนะครับวิธีการทำงานในในแต่ละโปรเจกต์นะครับ ทางผมก็จะ เน้นในเรื่องการจัดการของโปรเจกต์ทั้งหมดนะครับแต่มันจะมีการแบ่ง โปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์ว่าใครดูแลเป็นหลักเช่นอันนี้โปรเจกต์นี้โจ้ดูแลเป็นหลักโปรเจกต์นี้พี่สังดูแลเป็นหลักอะไรเงี้ยผมก็จะดู รวมๆครอบคลุมทั้งหมดนะครับแต่ว่าลักษณะการในในรายละเอียดคือตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ครีเอทีฟการเงิน post production pre production การ shooting ทั้งหมดจนออกมาเป็นชิ้นงานชิ้นงานหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตละครละครเวทีหรือรายการโทรทัศน์นะครับเป็นลักษณะนี้หมดสำหรับโต๊ะกลมเองโต๊ะกลมตั้งมาถ้านับปีนี้ก็จริงๆสิบปีแล้ว ก็เริ่มอยู่ตั้งแต่แรกผมว่า character หรือลักษณะนิสัยการทำงานของคนในโต๊ะกลมไม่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 เฉพาะพี่สางโจ้หรือผมนะครับน้องๆที่เรา คัดมาร่วมงานทั้งหมดเนี่ยคือเราจะทำงานกันในลักษณะเหมือนเหมือนคล้ายๆชื่อเลยเนี่ยโต๊ะกลมเนี่ยคือว่ามันต้องมีการแชร์หรือ brainstorm ไอเดียต่างๆเพื่อที่จะออกมาจนเป็นชิ้นงานชิ้นงานหนึ่ง ผมว่าทุกคนถ้า ทำงานชิ้นไหนชิ้นหนึ่งขึ้นมาแล้วอ่ะงานชิ้นนั้นอ่ะมันจะต้องแบบทิ้งไปอีกสิบปีเราก็ยังภูมิใจกับมันเราจะต้องไม่ไม่ทำงานที่แบบ รู้สึกว่า มันทำร้ายสังคมหรือว่ามันมัน มันทำแล้วแบบว่าเราแบบ เฮ้ยทำไมเราทำลงไปได้ไงงานนี้อะไรเงี้ยครับเราจะไม่ทำงานแบบนั้นสำหรับพี่สังก็ เป็นผู้กำกับที่มีแนวคิดที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีครีเอทีฟที่สูงมากเราเราทำงานกันด้วยความเป็นทีมขาดใครไปแล้วงานมันจะไม่สมบูรณ์ผมก็อยากให้พี่สังได้เป็นผู้กำกับที่สร้างสรรค์อย่างนี้ตลอดไปครับผม
สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับพี่สัง
อ่าฮะ
มันมีปัญหาอะไรที่แบบโอ้โฮมันวิกฤตมากๆเลยไหมหนักอกเลยครับ
ปัญหาที่วิกฤตที่ที่ที่บอกไว้ว่ามันจะปิดบริษัทนะฮะมันคือเรื่อง
อืม
ครับ
ของคนนะครับ
อืม
ๆอ้อครับ
คือพอมันแบบคนทำงานทำงานกันอยู่ดีๆแล้วก็ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
เออ
เป็นเรื่องใหญ่เพราะเพราะว่าการสร้างคนขึ้นมามันไม่ใช่การสร้าง
ครับ
อืม
อืม
ใช้เวลาสองสามวันในการสร้างคน
ใช่
ครับ
ขึ้นมา
ค่ะอืม
คือคือเขาจะมาลาออกอะไรอย่างงั้นเลย
อ๋อใช่ใช่คือแบบออกแล้วนะไปแล้วนะ
อ๋
มันทำให้
อ๋อ
อ
มันเหมือนมันเดินเดินอยู่แล้วโดนเตะขา
ครับ
อืม
อ๋อ
ขาหนึ่งโดนเตะไปมันก็เซ
เดินไม่ได้เลย
ครับ
อะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ครับ
พอเซมันก็ต้องเริ่มตั้งต้นใหม่อะไร
อ
เงี้ยครับการตั้ง
อืม
ื
ต้นใหม่นี่เป็นเรื่องยาก
ม
ซึ่งพี่สังใช้วิธีอะไรคะแก้ไข
ก็ช่างมันนะช่างช่างมันก็คือ
อ๋อ
มันจะบอกไงดีอ่ะก็คือเขาจะไปอย่างที่บอกพี่ไม่เคยบอ
ครับ
อืม
กว่าอย่าไป
อืมอืม
ครับ
เออ
อือฮึ
แต่ว่าหาคนมาช่วยเติม
ก็ต้องหาก็จำเป็นต้องหาคนมา
ครับ
อืม
จนกว่าจะได้คนที่
เรา
ใช่
ที่จะใช่
คิดว่าใช่
อื
ซึ่งมันก็ใช้เวลาตรงนี้เป็นปัญหาหลักของการทำรายการหรือทำอะไรพวกนี้ที่
ม
ครับ
อืม
เป็นเรื่องของครีเอทีฟอะครับ
อ
อ
เพราะครีเอืทีฟมั
ื
ม
นสอนไม่ได้อะ
ม
อืม
มันสอนไม่ได้เร็วๆแล้วมันบางทีมันสอนไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
ค่ะ อืม
ครับ
มันต้องเป็นคนที่ที่เรารู้ว่าเฮ้ยคนนี้มันใช่
อ
อืม
อย่างตอนที่ไปชวนน้องๆโต๊ะกลมมา
า
ค่ะ
ในตอนแรก
มันไม่มีใครสอนมันหรอกแต่เราเห็นว่าคนนี้มันมันใช่
อืม ใช่
อา
อืม
ใช่ด้วยอะไรก็ไม่รู้อะแต่เรารู้สึกว่า
ครับ
อืมอื
มันใช่
อ
มๆ
แล้วก็ชืวนมันมาก็
ม
ค่ะ
ชวนอยู่สี่ห้าคนนี้ด้วย
อืม
มันไม่ได้ชวนคนอื่นด้วยนะ
ครับ
อืม
เออ
อืม
คืออาจจะมองเห็นว่าเขาเป็นครีเอทิฟในมุมมองแบบเราด้วย
ทั้งนิสัยทั้งวิธีคิดทั้งความครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
เป็น
อืม
อ
เป็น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 คนที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ทีนี้พอคนเหล่านี้เริ่มหายหายไปพอ
อืม
ครับ
โตขึ้นเรื่อยๆบริษัทโตขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มันก็ยากที่จะ เดินต่อไปด้วย
ให้เขาอยู่
อ๋
พลัง
ด้วยกัน
ด้วยพลัง
อครับ
อืม
ที่มันเท่าเดิม
อ
ชา
พลังมันจะเปลี่ยนไป
ืมอืมอืม
อ๋อ
ปัญหาคือนี้คน
อืม
อ๋อครับ
อืม
ครับ
อันนี้เรื่องหลักๆสำคัญเลย
อืม อืมอืม
นะฮะ
ถ้างั้นพี่สังสรุปให้ดีนิดนึงว่า คนที่แบบว่าจะเริ่มทำธุรกิจ
อ่าฮะ
อะไรสักอย่างหนึ่ง พี่สังจะว่าจะต้องแบบ ยังไง
คือคนที่เริ่มทำธุรกิจก็ต้องอยากรวยอะนะ
ครับ
ประเด็นที่เขาออกมาทำเองอะ
อืม อืม
หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องพี่ไม่รู้นะแต่ว่าเรื่องหลักเรื่องหนึ่งก็ต้องเป็นเรื่องอยากรวยอยากมีตังค์
ค่ะอืม
อาเรื่องเงินล่ะ
แล้วก็เรื่องความสบายใจให้ได้ทำสิ่งที่ตัวเอง
อืม
ครับ
ควบคุมได้
ชอบค่ะ
อา
ในการควบคุมสิ่งที่ตัวเองทำได้ไม่ต้องไป
อืม
ครับ
อยู่ใต้อำนาจใคร
อืมเจ้านายสั่งมาอย่างเดียว
อา สามารถสร้างแนวทางตัวเองได้
ใช่แต่ไอ้ข้อนี้มันทำมีข้อดีข้อเสียสองอย่าง
ครับ
ค่ะ
คือในเมื่อไม่มีใครมาบอกคุณแล้วคุณก็ต้องดูแลตัวบอกตัวเองให้ได้
อืม
อา
อืม
สิ่งที่มันต้องทำคืออะไรยังไงยังไงมันก็ต้องมีวินัยกับตัวเอง
ครับ อา
อื
ต้องมีเป้าหมายที่ที่ตัวเองต้องตั้งเอาไว้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ม ค่ะ ค่ะ
ครับอืม
แล้วก็นอกนั้นก็แล้วแต่ละฮะจะทำอะไรก็
อืม
อืม
ทำไป
ครับ
อืม อืม
แต่ว่าตอนที่ผมทำโต๊ะกลมผมไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงนะ
ครับ
อืม
ผมไม่คิดว่ามันจะรวยนะ
อืม
ไม่คิดว่ามันจะได้ตังค์นะ
อืม
อืม อืมอืม
ผมคิดว่ากูจะทำอันเนี้ยให้มันดีที่สุดอะ
เออครับ
อืมอืมค่ะ
แค่นั้นแหละ
อ
<chuckles> เออ
คิดแค่นั้น
ื
ครับ
ม
จะทำอันนี้ให้ดีพอรายการ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้มาเขาจะทำอันนี้ให้ดี
ค่ะ
อืม
แล้วคนก็มาเห็นเองว่ามันดี
อืมอืม
อื
อ
ม
ก็คือถ้าเราไม่ทำอะไรอย่าง
ื ม
ทีวีเบอร์ที่เป็นตัวให้เรามาอยู่ที่ Workpoint
ครับ
อืม
คือถ้าเราไม่ตั้งใจทำสิ่งนี้ขึ้นมา
ครับ
อืม
เขาก็ไม่เห็น
ใช่ ใครจะเห็นว่าเรา
เขา
อืม
ดี
ที่เขาเห็นเราตั้งแต่เด็กๆเขาเห็นเราตั้งแต่เด็กถาปัดเป็นเด็กถา
อืม
ครับ
ปัดเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมา
เห็นตั้งแต่ ร้อยแปด
ค่ะอืม
เป็นอะไรต่อเขาก็เขาก็ไม่อะไรแต่พอเราทำสิ่งที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมัน
มันใช่
มันใช่มันดีในสายตา
ครับ
อืม
เขาอะเขาก็มาทำให้เราเองเราไม่คิดถึงบอกว่าตอนเริ่มต้นไม่ต้องไม่ไม่เคยคิดว่าจะต้องได้ตังค์เท่า
อืม จะต้องเรื่อง
อ
นี้ต้องรวยอะไรเงี้ย
ตังค์เรื่องอะไรค่ะ
ืม
อืม
ไม่ใช่เอาเงินเป็นที่ตั้ง
อืม
ใช่ครับ
อืมแต่พี่สังอยากให้เอา
อืม ทำ
ให้งานมันดี
งานมันดี
อืม
ทำตรงนี้ให้มันดี
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สนุกที่ที่ที่ทำได้สนุกดีอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมซึ่งมันก็ทำให้โต๊ะกลมเนี่ยอยู่มา สิบ ปีด้วย
ก็ประมาณนั้นได้ครับ
อืม
อ๋อ
คือว่าเราชอบก่อนนะเราต้อง
ครับ
ค่ะ
ชอบสิ่งที่เราทำ
ค่ะ
คือทุกวันนี้เหมือนกับเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเพราะว่าเราชอบ
อืม อ
เออ
เราแต่นี่ไม่ได้พูดให้มันเท่นะคือทุกคนจะชอบบอก
ืม
<laughs>
ว่าเวลาที่ทำงานอะไรแล้วไม่ได้เหมือนที่เราชอบจะเหมือนไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ย
ครับ
แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือเหมือนแบบเออมันก็มาก็สนุกดีมันก็ได้
เออ
เหมือนไม่ได้ทำงานน่ะ
อืม มันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ครับ
แต่มันก็เครียดมันก็มีเรื่องเครียดต้องมีอยู่แล้วความเครียดความกดดันเมื่อก่อนจะจะ
อืม ค่ะอืม
ครับ
จัดการมันไม่เป็นแต่พอโตขึ้นเรื่อยๆจะเริ่มเริ่มรู้ว่ามันการคือมี
อืม
อืม
ธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ
จัดการ เออค่ะ
เอ
กับกับชีวิต
อ
อืมอืม
มันก็ทำให้เริ่มสบายขึ้น
แหม สั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของโต๊ะกลมกับพี่สังธีรวัฒน์อนุวัฒน์อุดมนะคะ ต้องขอบคุณพี่สังมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วในช่วงหน้าของเรานะครับ จะไปพบกับพี่มิก จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพบุคคลกันครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่มิกแล้วนะครับ ผมโด่งไปคุยกับพี่สังโต๊ะกลมมา
ขำขำ
โอ้โหจริง
ค่ะ
ได้มุมมองอะไรแปลกๆที่ เอ๊ะ ไม่เหมือนผู้บริหารท่านอื่น เอออย่างเช่นการทำงานการบริหารคนอะไรแบบเนี้ย
อืม
น้อยคนที่เราจะเจอลักษณะแบบนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่เรียกว่าลักษณะต้นแบบของศิลปิน
อื
อ๋อ
<laughs> นะคะก็คือมีลักษณะของความง่ายๆสบาย
มค่ะ ค่ะ
ครับ
คือเป็นลักษณะของความอยากทำก็ทำ
อืม
อืม
แต่ฉันทำแบบเจ๋งอะ
อา
เห็นไหมคะ
มี
ค่ะ
แล้ว
ฝีมือ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เราก็จะเทียบกลับไปยังกลุ่มบุคลิกภาพ
ค่ะ
ครับ
กลุ่มนี้เขาเรียกว่านายช่างมากฝีมือ นายช่าง
นาย
อ๋อ
เก่งอะ
ช่างมาก
ครับ
นายช่างผู้มากฝีมือ
ฝีมือ อ
อื
ื
ม
รักที่จะสนุกและสุขในสิ่งที่จะทำ
ม อ
อ่า
เพราะฉะนั้นเมื่อฉันอยากจะทำฉันก็ท
า
ครับ
อืม
ำอ่าแล้วก็มีลักษณะ character ที่เป็นคนสนุกมองทุกอย่างเป็นเรื่องที่
อืม
simple
ค่ะอืม
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำแต่ถ้าทำก็ทำให้มันดี
ค่ะ อืม
ทำให้มันแบบเออได้ทำแล้วนะ
ค่ะ
ทำให้ส่งผล
อืมครับ
ค่ะ
อืมอืม
แต่ character ที่เห็นชัดเขาเรียกว่าทักษะที่เรียกว่า gift gift ก็คือพรสวรรค์นะคะ
พรสวรรค์ค่ะ อืม
ลักษณะการพูดคุยการมองคนการใช้คน
อืม
เขาเด่นมากนะคะเขาเด่นโดยที่เขาจะรู้ตัวหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ
อืม
แต่เขามีความเขามีความน่ารักในบุคลิกและเขามองคนเนี่ยเขารู้ว่าคนนี้ต้องทำอะไรยังไง
อื
ซึ่งลักษณะนี้ผู้บริหารขาดนะคะ
ม
ครับ
แต่ท่านนี้เด่นมาก
ค่ะ อืม
เด่นอย่างชัดเจนแต่ที่มาด้วยอ่ะเวลาเราเป็นนายช่างผู้มากฝีมือเนี่ยเรามักจะใจร้อน
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อติดมากับการที่เป็นมีฝีมือค่ะ
คือเราเรา เราศิลปินอ่ะ ศิลปินเราก็อยากจะทำอะไรแบบศิลปินเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็จะใจร้อน
อืม ค่ะอืม
ใจร้อนของเราคือเราใจร้อนกับคนที่ไม่เข้าใจผลงานเรา
อ๋อ
อื
คนที่ไม่เข้าใจว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่
ม ครับ
อืม
ฉัน let it go ทำอะไรก็ทำไม่ทำก็ไม่ต้องทำ
อืม อืมอืม
นะคะ
<laughs>
แต่ว่าเด่นมากในการที่เขามีพรสวรรค์ในด้านของการการใช้อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะทำให้คนที่อยู่ใกล้เขาเนี่ยเกิด value เกิดรู้สึก
อืม อืม
อืม
ว่าโอ้ฉันทำกับคุณและฉัน
อืม
create อะ
อืม
เพราะท่านเนี้ยเป็นลักษณะ
อืม
team leader นะคะ
ค่ะ
ครับ
เขาไม่ depend งานกับเขา
อืม อืมอืม
อ่ะเขารู้ว่าอาจารย์โด่งทำอะไรดีเอาไปทำไปทำ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์โด่งทำอะไรดีเอาไปทำไปทำไม่ทำไม่
อืม
อืม
เออ
ต้องทำอ่ะอยากทำก็ทำ
อืม อื
<laughs> เห็นไหมคะ
เออ
แต่เขาจะกำลังจะทำให้เรารู้ศักยภาพของเรา
ม อื
อ๋
แต่ประเด็นอยู่ที่น่าสนใจที่ว่า
ม
อ
ระหว่างอาจารย์หนุ่มอาจารย์โด่งเนี่ย
อืม ค่ะ
รู้จักตนเองแค่ไหนถ้าเรารู้จักตัว
อืม
อืม
เองน้อยปุ๊บ
ครับ
อืม
นายช่างผู้เป็นศิลปินเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็จะไม่อดทนเอาไม่ทำก็ไม่ต้องทำ
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นสิ่งดีของศิลปินคือเรามีความเราเข้าใจธรรมชาติ
ครับ
อืม
ลำดับต่อไปศิลปินต้องบิวต้นกล้า
อ
อืม
อื
อื
ื
ม
มเข้า
ม
ตอนนี้เราใช่ตอนนี้ศิลปินของเราเข้าใจ
คอนเซปต์เราเลย <laughs>
อืมค่ะ
ธรรมชาติ
ครับ
เรารู้แล้วว่าป่าเนี้ยอุดมไปด้วยดินที่ดี
อ่
เออ
ต้นไม้ที่งดงาม
า
ครับ
ไปช้อนมา อ่า
เราละเราตรงนี้แหละ
ค่ะ
ถึงเวลาที่เราจะบิ้วต้นกล้าแบบที่เรา
อืม
อืม
ต้องการ
อืม อืม
ศิลปินต้องหยุดและบิ้วต้นกล้า
อ๋
อื
เพราะไม่งั้นเราเรา
อ
ม
ชอบเราเข้าใจธรรมชาติเรา
ครับ ครับ
ค่ะ
รู้ว่าดินเนี่ยปลูกต้นกล้าดี
ค่ะ
ครับ
ประเด็นคือต้นกล้าเดินมาหาเราไหม
อืมอืม
อ๋อ
ถ้าเรานั่งรอต้นกล้า
ค่ะ
ครับ
เราก็อาจจะเป็นผู้ที่มี gift
อ
แต่เราใช้ไม่เต็มศักยภาพน่าเสียดายมาก
ื ม
อ๋อ
อืมอืม
ๆแต่ถ้าเราเดินออกไปแล้วต้นกล้าเมล็ดพืชนี้ใช่เลย
อืม อืม
ครับ
เราเนี่ยนักปลูกมือทองเลยนะคะ
อื
อ๋อ
เราคือนักสร้างมือทองแค่พุทลงไปอ่ะ
ม
ครับ
คุณบิวต้นกล้าอย่างงอกงามเพราะฉะนั้นเวลาเรามีลักษณะอย่าง
อืม อืม
guest ของเราเนี่ย
ค่ะ
มีบุคลิกที่น่ารักเฮ
อืมอืมอืม
สนุกสนาน character ชัดเจนผ่านการแต่งตัวพี่ประเมินเนี่ยพี่บอกเลยว่าคนคนนี้ ถ้าคนอื่นก็มีร้อยคนนี้ร้อยห้าสิบ
อืม
อืม
แต่ที่น่าเสียดายเท่าที่พี่ดู
อืม ค่ะ
น่าจะใช้แค่ห้าสิบ
ครับ
อืมแล้วไอ้ที่ยังไม่ใช้อะจะหยิบออกมาใช้ยังไงคะ
ก็คือเขาต้อง aware ก่อนว่าเขามี gift เขามีทักษะที่ที่มันน่าแบบน่าอิจฉา
อืม ครับ
อืม
เขาสร้างสรรค์อะไรได้หลายอย่างเขามี character เขามีอะไรที่พี่เห็นแล้วพี่แบบ โอ้ คือพี่เห็นแล้วพี่แบบชะงักอ่ะ
เออ
พี่ชะงักแล้วพี่รู้ทันทีว่าเนี่ยคนคนนี้ร้อยห้าสิบ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เหรอ
คุณทำอะไรอยู่ทำไมคุณใช้แค่ห้าสิบ
อืม ก็ไม่รู้ว่าเราจะหากิฟต์เจอได้ยังไงอะคะ
อ่าเวลาเราพูดถึงหา
อืม
gift
อืม
อืม
คือเวลาเราพูดถึง gift หมายถึงว่า born มากับเราถูกไหมคะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราอยากรู้คือเราชอบอะไรและเมื่อเราทำสิ่งนั้นเนี่ย
อืม
คนอื่นยอมรับว่า โอ้โหมันใช่อ่ะ
อื
แล้วก็มีใคร repeat เราแทบไม่ได้
ม อ
คือเราเป็นคนที่
ืม
ขายได้ในความคิด
อืม
เราเป็นคนที่ generate ออกมาแล้วแบบสร้างว้าวโดยเราก็ไม่รู้ตัวไม่เห็นใช้ความพยายามอะไรเลย
อืมใช่พี่สั่งพูดอย่างเงี้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลย
คนอื่นอาจจะต้องใช้ความพยายามเยอะ นี่ไงคะดิฉันถึงบอกว่าเขาใช้ห้าสิบ
<laughs> อ๋
เขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไร
อืม
อ
เลยเขาไม่สนใจไฟแนนซ์เขาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
อืม ถ้าเขาเอาออกมาใช้จะเกิดอะไรขึ้นคะพี่มิก ร้อยห้าสิบเนี่ย
เขาก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาวิ่งอยู่ที่ห้าสิบทั้งที่เขาวิ่งได้ร้อยห้าสิบอ่ะ คิดดูสิ
อืมตื่นเต้นอ่ะอืม
พี่เห็นพี่ยังแบบทำอะไรอยู่
อืม
อืม
คือคนมีกิฟต์นี่ไม่ได้ธรรมดานะ
อา
คุณ
อืม
ครับครับครับ
ต้องบอลมากับสิ่งนั้นนะ
ใช่
เพราะ
อืม
ไปไม่ถูกเลยพี่มิกไม่รู้จะสร้างยังไงอืม
ฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะแบ่งบาน ทำอะไรให้แบบ โลกตะลึงได้เยอะค่ะ
อื
แต่ประเด็นที่สำคัญ
เออ
ม
aware ตัวเองให้ได้
อืมอืมอืม
อาเริ่มต้นเลยนี่คือจุดเริ่มต้นเลย aware
ใช่คือเรา
อืม
ตัวเอง
อืม
aware แล้ว learn แล้วก็ practice
ครับ
แต่ต้องรู้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาพี่เห็นคนที่มี
สามสเต็ปอืม
gift มันน่าตื่นเต้นอะ
อืมอืม
คือแบบว่า
<laughs>
อืม
โถพระเจ้าให้คุณมาแบบว่าพิเศษเลยอะค่ะฉันอิจฉาจังเลยอะ
อืมค่ะเออค่ะ
เออ
คือเวลาคนมี gift เนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าเขาเขาเหมือนเขาไม่ต้องลงทุนลงแรงทำอะไรอะ
มันได้มาฟรีๆค่ะ
ก็เขาได้อะ ทำไมเราจะต้องคิดหัวแทบแตกกว่าจะคิดพล็อตเรื่องมาสักหนึ่งเรื่องแถมฝืดอีกต่างหากแต่คนนี้กลับมองปั๊บเนี่ย
เออ อืม อืม ได้แล้วอืม
อ่า แถมยังรู้อีกว่าเนี่ยคนนี้ต้องได้คนนี้ต้องได้
เออเออเออ
นี่ต้องได้ รู้ได้ยังไงเขาก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
อือหือ อ
อันนี้แหละค่ะ
ื ม
นี่คือเราเรียกว่าพรสวรรค์
อ๋
อืม โอ้โหได้ฟังแล้ว เลยอยากให้พี่มิกเนี่ยช่วยฝากอะไรถึงน้องๆเนี่ยที่ค้นหาตัวเองว่าตัวเองมีกิฟต์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้เวลาเราเป็นเด็ก
ครับ ครับ
ฝันค่ะ
ครับ
แล้วก็ดูว่าอะไรที่เราทำแล้วเราแบบ เราสร้างความแตกต่าง
ครับ
อืม
แล้วเรื่องนั้นคนอื่นทำใช้ความพยายามเยอะแต่เราไม่เห็นต้องเยอะเลย
อืม
อืม
แล้วเรารักนั่นคือ
ครับ
อืม
สงสัยได้แล้วว่าเราน่าจะมีกิฟต์
อื
อ่าในเรื่องนั้นในด้าน
ม
ใช่แล้วก็
นั้น
อืม
ศึกษาต่อเนื่องทำความเข้าใจ
ครับ อืม
อืม
ครับ
เราจะยิ่งถ้ายิ่งทำถ้าเรามีกิฟต์เรายิ่งทำเรายิ่งมี passion
ครับ
อืม
เราแทบจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราในการทำนั่นพี่บอกเลยว่าใช่
อืม
อืม
แล้วถ้าสำหรับผู้บริหารแล้ว
อืม
ที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเสืออยู่แล้วเนี่ย แต่ไม่รู้ตัวเนี่ยไม่กล้าเดินออกไปเนี่ย
ดูพี่สังกำลังฟังอยู่นะคะอืม
<laughs> พี่มิกจะฝากอะไรไว้ครับ
ถ้าผู้บริหารพี่อยากพูดสั้นๆฝันให้สูงเพราะคุณเอื้อมถึง
ครับ อืม
อือหือ โอ้วันนี้ได้ความรู้มากค่ะแล้วก็ได้เรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยอืม
ใช่ครับ ใช่ครับวันนี้เราทุกคนก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่มิก
ขอขอบคุณบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับที่สนับสนุนให้มีรายการดีๆเช่นนี้
ค่ะแล้วก็เรื่องน่าตื่นเต้นวันนี้นะคะทุกคนต้องขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามรายการต้นกล้า BELIEF ได้ทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งนะครับ
แล้วก็รีรันวันเสาร์ค่ะ สิบเอ็ดครึ่งถึงเที่ยง
นอกจากนั้นเนี่ยใน YouTube Channel ของเรายังรวบรวมเอารายการย้อนหลังทั้งหมดเลย
บทวิเคราะห์ต่างๆ
อ่าบทที่วิเคราะห์ทางด้านการตลาดนะครับการพัฒนาศักยภาพบุคคลแล้วก็สาระความรู้อื่นๆอีกอยู่ในนั้นเลยครับ
เฟซบุ๊ค แฟนเพจ ค่ะก็มีข้อความเกี่ยวกับเรื่องของคำคมต่างๆที่น่าจะเอาไปแบบเป็นแบบอย่าง
และยังมีสาระ ใช่ยังมีสาระอยู่ในนั้นอีกมากมายรวมถึงช่องทางเว็บไซต์ของเรานะครับก็จะมีส่วนเพิ่มเติมนะฮะที่ได้ฟังกันในรายการเนี่ยยังมีอีกเยอะเลย
ทั้งหมดเนี่ยค่ะอยู่ภายใต้ชื่อเดียวกันเลยค่ะ
ต้นกล้า BELIEF
Belief